สวัสดีค่ะ ชื่อแพทย์หญิงนภารัตน์ สุขเกลี้ยง เป็นอาจารย์ประจำสำนักวิชาแพทยศาสตร์ และเป็นแพทย์ประจำคลินิกอายุรกรรม โรงพยาบาลศูนย์การแพทย์ มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ค่ะ จบเฉพาะทางอายุรกรรมอนุสาขา โรคต่อมไร้ท่อและเมตาบอลิซึมค่ะ โรคที่ขอบเขตตรวจได้แก่ โรคระบบต่อมไร้ท่อและเมตาบอลิซึม โรคเบาหวาน โรคไทรอยด์ โรคความดันโลหิตสูง โดยเฉพาะในกลุ่มของคนอายุน้อยค่ะ โรคไขมันในโลหิตสูง อื่นๆก็จะมีเรื่องของค่าดัชนีมวลกายเกินเกณฑ์ โรคต่อมหมวกไตทำงานผิดปกติหรือเป็นก้อนในต่อมหมวกไตค่ะ และก็จะมีกลุ่มโรคเกี่ยวกับความผิดปกติของฮอร์โมนอื่นๆ เช่น คูชิ่ง หรือว่าฮอร์โมนเอสโตรเจนทำงานน้อยในกลุ่มกระดูกพรุนค่ะ หากต้องการเข้ามาตรวจสามารถโทรสอบถามได้ที่เบอร์โทรข้างล่างค่ะ โดยคลินิกอายุรกรรมอยู่ที่ชั้น 1 โรงพยาบาลศูนย์การแพทย์ มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ โดยหมอจะออกตรวจทุกวันพุธ เวลา 8 โมงครึ่งถึง 4 โมงเย็น และวันศุกร์ 8 โมงครึ่งถึงเที่ยงค่ะ นอกจากนี้คลินิกอายุรกรรมของเรายังมีการให้บริการของคลินิกให้คำปรึกษาโดยนักโภชนาการ เช่น เรื่องอาหารสำหรับผู้ป่วยกลุ่มโรคเรื้อรัง โรคเบาหวาน ความดันโลหิตสูง ไขมันในโลหิตสูง รวมถึงได้มีทีมดูแลรักษาเบาหวานชื่อ DMWH Care Team และได้สรุปความรู้ที่จำเป็นสำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวาน เช่น อาหารที่เหมาะสม และการเก็บอินซูลินที่ถูกต้องไว้ในลิงก์ข้างล่างค่ะ